วิธีจ่ายค่ารถด้วยตัวเอง ด้วยแอป ttb touch มีขั้นตอนจ่ายยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป ttb touch ขึ้นมานะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรงที่บัญชีตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่สินเชื่อครับ ต่อมาให้กดตรงที่รูปรถตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลสินเชื่อรถยนต์ของเราขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการชำระแล้วกี่งวด ยังคงเหลืออีกกี่งวดนะครับ เลขที่สัญญายี่ห้อนะป้ายทะเบียนต่างๆนะครับ ต่อมาให้กดที่จ่ายบิลครับ จากนั้นให้กดถัดไปครับ ต่อมาให้กดที่ค่างวดตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะมีค่างวดที่เราต้องชำระขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดถัดไปครับ ต่อมาให้เราทำการตรวจสอบก่อนโอนจ่ายบิลนะครับ เมื่อตรวจข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดยืนยันการจ่ายบิลครับ เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจ่ายค่างวดรถผ่านแอป TTB ได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีจ่ายค่ารถด้วยตัวเอง ด้วยแอป ttb touch มีขั้นตอนจ่ายยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป ttb touch ขึ้นมานะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ให้กดตรงที่บัญชีตรงนี้นะครับ จากนั้นให้กดที่สินเชื่อครับ ต่อมาให้กดตรงที่รูปรถตรงนี้นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลสินเชื่อรถยนต์ของเราขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการชำระแล้วกี่งวด ยังคงเหลืออีกกี่งวดนะครับ เลขที่สัญญายี่ห้อนะป้ายทะเบียนต่างๆนะครับ ต่อมาให้กดที่จ่ายบิลครับ จากนั้นให้กดถัดไปครับ ต่อมาให้กดที่ค่างวดตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ ก็จะมีค่างวดที่เราต้องชำระขึ้นมานะครับ จากนั้นให้กดถัดไปครับ ต่อมาให้เราทำการตรวจสอบก่อนโอนจ่ายบิลนะครับ เมื่อตรวจข้อมูลถูกต้องแล้วนะครับ ให้กดยืนยันการจ่ายบิลครับ เพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจ่ายค่างวดรถผ่านแอป TTB ได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ